สวัสดีค่ะ ปัจจุบันโลกของเราเข้าสู่ยุคเทคโนโลยี ห้าจี โดยประเทศไทยเองก็มีเปิดให้ใช้บริการแล้วเช่นเดียวกัน วันนี้เราจะพาไปดูความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีของโรงพยาบาลศิริราช นั่นคือรถพยาบาลอัจฉริยะ ห้าจี ที่จะทำให้การช่วยชีวิตของคนไข้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไปกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรู้จักกับเทคโนโลยีการแพทย์ที่ล้ำสมัยของโรงพยาบาลศิริราช หลายๆ คนคงอยากรู้ว่า ห้าจี ทำงานยังไง ห้าจี เป็นเทคโนโลยีเซลลูลาร์ไร้สายยุคที่ ห้า ซึ่งให้ความเร็วในการอัปโหลดและดาวน์โหลดที่สูงขึ้น ทำให้การเชื่อมต่อมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น ห้าจี จะเร็วกว่าและน่าเชื่อถือมากกว่าเครือข่าย สี่จี ที่เรานิยมใช้กันในปัจจุบันเป็นอย่างมาก เนื่องจากความต้องการในการใช้อินเทอร์เน็ตที่เพิ่มมากขึ้น ร่วมกับการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที และระบบอัตโนมัติต่างๆ สังคมโลกปัจจุบันมีกำลังในการขับเคลื่อนข้อมูลสูงขึ้นอย่างมาก การสร้างข้อมูลกำลังเติบโตขึ้นอย่างทวีคูณ โดยจะมีปริมาณข้อมูลเพิ่มมากขึ้นกว่า ร้อย เซตาไบต์ หรือ หนึ่งพัน ล้านล้านจิกะไบต์ในทศวรรษหน้า โครงสร้างพื้นฐานของอุปกรณ์พกพาในปัจจุบันไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับโหลดข้อมูลในปริมาณมาก และจำเป็นจะต้องมีการอัปเกรดในขณะเดียวกัน ด้วยความเร็วสูง ความจุมหาศาล และเวลาแฝงต่ำ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานกับรถพยาบาลอัจฉริยะ ห้าจี หรือที่เรียกว่า Smart Ambulance ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อู๊ด
สวัสดีครับผม
อยากให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับผมสราวุธแนวที่เหล็กนะครับเป็นพนักงานการแพทย์ฉุกเฉินประจำศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉิน อี เอ็ม เอส ศิริราชครับ
ค่ะพี่วุฒิด้านหลังของเรานี่คือ Smart Ambulance จริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมก็รถด้านหลังเป็น Smart Ambulance นะครับที่ใช้ระบบ ห้าจี นะครับ
อืมอยากให้พี่วุฒิช่วยอธิบายเพิ่มเติมค่ะว่า Smart Ambulance เนี่ยมันคืออะไรคะ
ได้ครับก็ Smart Ambulance นะครับก็จะใช้เป็นระบบเทคโนโลยีระบบ ห้าจี นะศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินได้พัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับโดยการนำเทคโนโลยีเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเช่นเครือข่าย ห้าจี มาเชื่อมต่อระบบ teleconsult ผ่านกล้องติดตัวของเจ้าหน้าที่พยาบาลที่ออกเหตุครับผม
ค่ะพี่วุฒิแบบนี้ก็แปลว่าบริเวณที่เกิดเหตุกับที่โรงพยาบาลสามารถติดต่อสื่อสารกันได้แบบ real time เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็โดยแพทย์นะครับจะเห็นผู้ป่วยสัญญาณภาพที่คมชัดขึ้นนะครับและเพื่อรวดเร็วในการรักษาภาวะวิกฤตนะครับอย่างทันท่วงทีอีกทั้งการจัดเก็บระบบข้อมูลต่างๆนะครับให้ระบบการลงข้อมูลที่ลดภาวะงานซ้ำซ้อนนะครับและทำให้มีข้อมูลมาตรฐานในการพัฒนาระบบฉุกเฉินการแพทย์ได้ดียิ่งขึ้นครับ
อืมแบบนี้ก็แปลว่า Smart Ambulance เนี่ยนอกจากจะช่วยให้การรักษาคนไข้เนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้ว
ใช่ครับ
ก็ยังมีการจัดเก็บข้อมูลที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ลดภาระงานที่ซ้ำซ้อนด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ ภายในรถ ห้าจี Smart Ambulance มีเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมาย ประกอบไปด้วย
Smart Teleconsult นะครับ เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ระยะทางไกลที่มีกล้องติดตัวเจ้าหน้าที่ตั้งแต่จุดเกิดเหตุ และรถพยาบาลที่สามารถเชื่อมต่อผู้ออกเหตุ และแพทย์ผู้ที่ให้คำปรึกษาด้วยสัญญาณที่ทรงพลังของระบบ ห้าจี นะครับ พอแพทย์ได้เห็นภาพและเสียงที่คมชัดและมีความหน่วงของสัญญาณที่ต่ำมาก ส่งผลให้แพทย์สามารถให้คำแนะนำและรักษาได้ทันท่วงเวลานะครับ สองนะครับ ระบบจัดเก็บข้อมูลของผู้ป่วยฉุกเฉินออกแบบให้สะดวกต่อการใช้งาน และสามารถลดภาระงานด้านเอกสารทำให้ผู้ปฏิบัติงานในเวลาดูแลผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นระบบมาลดความทำงานซ้ำซ้อนนะครับ อีกทั้งมีระบบนำทางไปหาผู้ป่วยโดยผู้แจ้งไม่ต้องมีแอปพลิเคชันเพิ่มเติมระบบจะส่งข้อความเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับไปยังมือถือของผู้แจ้งเหตุ และมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปในลิงก์ในกล่องข้อความ ซึ่งจะนำไปยังตำแหน่งปัจจุบันที่ผู้แจ้งเหตุอยู่ ผู้แจ้งเหตุสามารถยืนยันตำแหน่งที่ถูกต้องกลับมาให้กับเจ้าหน้าที่ขับรถของศูนย์นะครับ ทราบตำแหน่งผู้ป่วยในระยะนำทางของพยาบาลต่อไป เทคโนโลยีประมวลผลของผู้ป่วยนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ทำการบันทึกเช่นระดับความรุนแรงของภาวะฉุกเฉิน ตำแหน่งจุดเกิดเหตุ และแนะนำโรงพยาบาลที่เหมาะสมของผู้ป่วยมากที่สุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยฉุกเฉินมากยิ่งขึ้นนะครับ ศูนย์บริการการแพทย์จะเป็นต้นแบบในการนำเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ในระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ทำให้เสมือนมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไปอยู่ณจุดเกิดเหตุ ซึ่งทำให้สามารถช่วยทีมที่ออกปฏิบัติการตัดสินใจประเด็นการวินิจฉัยการรักษาผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ส่วนระบบปัญญาประดิษฐ์สามารถให้คำแนะนำผู้ปฏิบัติถึงความเร่งด่วนของการนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน แนะนำสถานที่โรงพยาบาลผู้ป่วยนั้นๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการแก่ประชาชนนะครับ ปัจจุบันโครงการยังอยู่ในช่วงพัฒนา ระยะที่หนึ่งนะครับ ความท้าทายหลักๆ คือการทำให้ที่ไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์นะครับ เข้าใจถึงระบบกระบวนการการทำงานของศูนย์นะครับ การออกแบบฐานข้อมูลและระบบการเก็บข้อมูลที่ไม่ซ้ำซ้อนนะครับ อย่างไรก็ตามข้อมูลที่จัดเก็บยังไม่เชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของระบบการแพทย์ฉุกเฉินและความท้าทายในการฝึกเจ้าหน้าที่ในภายในศูนย์ให้สามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ โดยเฉพาะในสถานที่ฉุกเฉินต้องมีการฝึกซ้อมด้วยสถานการณ์จำลองอยู่หลายครั้งนะครับ ในอนาคตทางศูนย์นะครับกำลังดำเนินการวางแผนโครงการระยะสองนะครับ เพื่อให้ข้อมูลเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลของระบบการแพทย์ฉุกเฉินส่วนกลางของประเทศนะครับ และขยายให้สามารถใช้กับโรงพยาบาลอื่นๆ เข้าถึงระบบ Smart อี เอ็ม เอส และมีระบบควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเป็นมาตรฐานต่อไปครับ
ก็ต้องย้อนไปเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับที่ผมได้ประสบอุบัติเหตุที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม ตอนนั้นผมขับรถอยู่ครับแถวแถวบ้านแล้วก็จะเปลี่ยนเลนเข้าเลนกลางนะครับแต่ได้มีมอไซค์เนี่ยครับเขาได้แซงซ้ายขึ้นมาแล้วตอนนั้นผมไม่เห็นครับแล้วด้วยความตกใจผมได้หักพวงมาลัยไปทางขวาแล้วก็ได้ไปชน เข้ากับเกาะกลางของถนนนะครับทำให้รถเนี่ยเกิดอาการคว่ำ ตอนนั้นเนี่ยครับในใจของผมเนี่ยตกใจมากๆด้วยความที่มันเป็นอุบัติเหตุครั้งแรกของเราแล้วก็เจ็บครับร่างกายผมเต็มไปด้วยบาดแผลนะครับแล้วก็ โชคดีที่มีคนแถวนั้นนะครับเรียกรถพยาบาลมาให้ แล้วก็ทันทีที่ บุรุษพยาบาลนะครับเข้ามาปลอบผมเนี่ยครับผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นเนื่องจากเขาได้แจ้งผมมาว่ามีหมอเนี่ยคอยประสานงานแล้วก็ ให้ความช่วยเหลืออยู่ผ่านกล้องนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรครับทันทีที่ผมได้สติกลับมานะครับหลังจากที่รักษาอะไรเสร็จเรียบร้อยผมก็ได้สอบถามเขาเพิ่มเติมครับด้วยความที่เราไม่เคยเจอรถพยาบาลที่หน้าตาแบบนี้มาก่อน นะครับพอผมถามเนี่ยครับผมก็ได้ความมาว่าสิ่งรถพยาบาลที่มาช่วยผมไว้เนี่ยครับคือ Smart Ambulance ของศิริราช ประสบการณ์ที่ผมได้รับเนี่ยครับมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่ามีหมอเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆตัวผมอยู่ตลอดเวลาทำให้ผมรู้สึกสบายใจนะครับแล้วก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ที่ทำให้ผมรอดมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับ ซึ่งมันทำให้ผมตระหนักได้อย่างหนึ่งครับว่าทุกๆวินาทีมีค่าครับ แล้วก็ต้องขอบคุณศิริราชอีกรอบหนึ่งนะครับที่ได้นำเทคโนโลยีดีๆอย่าง Smart Ambulance เข้ามาในประเทศไทยซึ่งอย่างน้อยเนี่ยครับก็ได้ช่วยชีวิตของผมเอาไว้ขอบคุณครับ
Smart Ambulance มีมานานหรือยังคะพี่วุฒิ
Smart Ambulance นะครับก็ศูนย์บริการนะครับเปิดได้มาประมาณสี่ปีนะครับส่วน Smart Ambulance นะครับเพิ่งเริ่มเมื่อต้นปีหกห้าครับผม
อืมก็แปลว่ามีใช้มาประมาณหนึ่งปี
หนึ่งปีใช่ครับผม
แล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่มีการนำเอาเทคโนโลยีตรงเนี้ยค่ะเข้ามาช่วยคนไข้พี่วุฒิเห็นว่ามันดีขึ้นยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนนะครับที่เราใช้โทรศัพท์คุยกับคุณหมอนะครับเพื่อเล่าอาการให้คุณหมอให้คุณหมอฟังว่าคนไข้มีอาการอย่างนี้นะครับพอระบบ Smart อี เอ็ม เอส เข้ามานะครับคุณหมอสามารถเห็นภาพคนไข้นะครับณจุดเกิดเหตุนะครับช่วยการประเมินอาการคนไข้นะครับช่วยรักษาคนไข้ก่อนที่จะนำคนไข้ จากจุดเกิดเหตุมาถึงโรงพยาบาลครับผม
อย่างนี้นอกจากในส่วนของ Teleconsult แล้วค่ะ มีระบบการสื่อสารอย่างอื่นที่เข้ามาช่วยตรงนี้ด้วยไหมคะ
ตอนนี้นะครับก็จะมีระบบแอปพลิเคชันของอาสาสมัครนะครับที่ผ่านการอบรมของศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินนะครับที่คอยช่วยเหลือผู้ป่วยหากมีกรณีมีผู้ป่วยที่หมดสตินะครับเราก็จะ ส่งข้อมูล และจุดเกิดเหตุไปให้กับอาสาที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับเพื่อเข้าไปถึงก่อนที่รถพยาบาลจะเข้าไปถึงครับผม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่วุฒิมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับรถพยาบาลอัจฉริยะ ห้าจี ขอบคุณค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลศิริราช ที่ทำให้เราได้รู้ว่านอกจากเทคโนโลยี ห้าจี จะช่วยในเรื่องของการสื่อสารแล้ว ยังสามารถนำมาใช้ในการช่วยชีวิตคนไข้ฉุกเฉินได้อีกด้วย ขอบคุณค่ะ